เราก็ติ๊กไว้เนอะตอนนี้เรื่องแผนปฏิบัติการนะคะทั้งหมดก็ แผนได้ออกครบหมดแล้วทุกแผน ตั้งแต่วันที่10พฤศจิกา นะคะเราขึ้นไว้ให้แล้วเราก็จะติ๊กไว้เนาะว่า ปีนี้มีช่องทางการรายงานของแต่ละโครงการนะคะผ่านทางช่องทางไหนบ้าง หลักๆเลยก็เป็น eproject กับแบบกองสำนัก เดี๋ยวพอถึงวันที่เรากำหนดไว้ 15 ธันวาค่ะ เราจะเปิดระบบ eproject ทุกโครงการที่เราจะให้จังหวัดกรอกนะคะ ก็เดี๋ยวพอเปิดใช่ไหมคะ เราก็จะใส่วันที่รายงานให้ว่าโครงไหนเปิดเมื่อไหร่ แล้วเราก็จะมีแบบคำอธิบายรายงานนะคะ มาแปะไว้ให้ ว่าใน eproject จะต้องรายงานอะไรบ้าง แล้วก็แบบช่องทางของสำนักกองอะค่ะ เราก็อาจจะลิงก์ไปหาไฟล์ที่เป็นแบบรายงานของสำนักกองให้ท่านด้วย แล้วก็คู่มือการปฏิบัติงานค่ะ เราก็จะเอามาหยอดไว้ให้เพื่อที่ว่าจะได้เห็นคู่มือทุกโครงการทั้งหมดของในภาพรวมของกรมเรา เนาะ ลงมา อันนี้ก็เป็นแบบคำขอแก้ไขข้อมูล eproject ในปี 2567อะค่ะ ก็อันนี้มีตัวอย่างแบบ คำขอแก้ไข ปีนี้เนอะถ้าใครขอแก้ไขระบบ eproject อะค่ะ แบบฟอร์มก็จะลักษณะประมาณนี้ ก็ให้ท่านสกจอะค่ะ เซ็น แล้วก็ส่งมาทางอีเมล ใช่ค่ะอีเมลข้างล่าง น้องนนท์ลงหน่อย ส่งมาที่อีเมล eproject_cps@cpd.go.th นะคะ การเปิดการแก้ไขระบบ eproject ปีนี้เรา ถ้าแก้ไขก็คือต้องส่งมาภายในวันที่ 13 ของเดือน แล้วก็เราจะเปิดให้ท่านแก้ไขภายในวันที่ 16กองแผนจะรวบรวมแล้วเปิดทีเดียวอะค่ะ จะไม่เหมือนเดิมที่ว่า จะแก้ไขเมื่อไหร่ก็ส่งมาแล้วเปิดเลย ส่งมาแล้วเปิดเลย ปีนี้เราจะเป็นรอบๆไปในระหว่างเดือน ก็คือถ้าท่าน ขอแก้ไขมาวันที่ 23อะค่ะ ก็ต้องรอรอบเป็นของเดือนถัดไป ที่จะเปิดให้ในวันที่ 16 ของเดือนถัดไปอะค่ะ แล้วก็เปิดให้แก้ไขถึงวันที่ 22 ของเดือนนั้นเนาะ ก็หลักๆก็มีประมาณนี้เรื่องการขอแก้ไข ผลการดำเนินงาน อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะชี้แจงอะค่ะ ก็คือ ระบบ eproject เนี่ยจะ ไม่เปิดให้แก้ไขการวางแผนเนาะแต่เราให้แก้ไขการรายงานผลได้ ก็ถ้าผลไม่ได้ตามแผนแล้วก็ใช้ แนบคำอธิบายมาประกอบเหตุผลมาว่าทำไมผลถึงไม่ได้ตามแผน หลักๆก็ ประมาณนี้เดี๋ยวให้ทางน้องอธิบายทางเรื่องระบบ eproject นะคะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อนางสาวลลิดากลิ่นสุคน นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการสังกัดกองแผนงานกลุ่มติดตามและประเมินผลค่ะรับผิดชอบในส่วนของการอบรมการใช้งานระบบ eproject เบื้องต้นก่อนนะคะ ในระบบ eproject นี้นะคะ ทางจังหวัดถ้าเจ้าหน้าที่คนไหนที่อยู่จังหวัดมานานก็อาจจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งในระบบ eproject นะคะ จะเกี่ยวข้องกับจังหวัดในส่วนของฝ่ายบริหารและกลุ่มงานวิชาการที่รับผิดชอบงานโครงการค่ะ แต่ในการอบรมครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็เพื่ออบรมให้ข้าราชการที่บรรจุใหม่ ซึ่งยังไม่เคยใช้งานระบบ eproject มาก่อนค่ะ อาจจะเป็นในส่วนของฝ่ายบริหารก็ดี หรือว่าในส่วนของกลุ่มงานที่รับผิดชอบก็ดีค่ะ โดยในระบบ eproject นะคะ รายชื่อผู้ใช้งานในระบบจะถูกเชื่อมข้อมูลมาจากระบบ DPEAT ทั้งหมดค่ะ กรณีที่ในหน่วยงานมีข้าราชการที่บรรจุใหม่ หรือว่ามีข้าราชการที่ย้ายมาปฏิบัติงานนะคะ ตัวนี้ระบบจะเชื่อมโยงมาจากระบบ DPEAT ให้โดยอัตโนมัติ แต่ว่าขอให้ทางจังหวัดรอให้ทางกองการเจ้าหน้าที่ค่ะ เพิ่มข้อมูลให้ในระบบก่อน ซึ่ง username และ password ในระบบนะคะ จะเป็นเลขรหัสประจำตัวประชาชนทั้งสองอันเลยค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ระดับผู้ใช้งานในระบบนะคะ จะมี2ระดับหลักก็คือผู้ดูแลระบบย่อย ซึ่งก็คือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้กำหนดสิทธิการใช้งานค่ะ ในการกำหนดสิทธิผู้ใช้งานนี้จะกำหนดสิทธิ์ให้แก่เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบงานโครงการนะคะ ผู้ดูแลระบบย่อยในปีนี้นะคะกองแผนงานกำหนดให้แต่ละจังหวัดมีผู้ดูแลระบบย่อยได้จังหวัดละไม่เกิน2แห่ง2รายค่ะ ต่อไปจะเป็นผู้ใช้ทั่วไปนะคะ ผู้ใช้ทั่วไปจะแบ่งออกเป็นผู้ใช้ทั่วไปที่ได้รับผิดชอบที่เป็นผู้รับผิดชอบงานโครงการค่ะ หรือก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการวางแผนและรายงานผลการดำเนินงานโครงการที่รับผิดชอบค่ะ อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นผู้ใช้ทั่วไปปกติ ในรายนี้จะสามารถเรียกดูรายงานได้แค่เพียงอย่างเดียวค่ะ ในส่วนของการจัดการข้อมูลผู้ใช้งานนะคะ กรณีที่หน่วยงานต้องการเปลี่ยนสิทธิ์การเข้าใช้งานนะคะ ในสิทธิ์ของผู้ดูแลระบบย่อยนะคะ ตอนนี้กองแผนได้จัดทำแบบคำขอแก้ไขข้อมูลอย่างที่ได้ชี้แจงไปเมื่อสักครู่ค่ะ ซึ่งจะครอบคลุมการขอเปลี่ยนแปลงผู้ดูแลระบบย่อยของระบบด้วย ในกรณีที่ต้องการแก้ไขนะคะ ให้แจ้งมาตามแบบฟอร์มได้เลยค่ะ ซึ่งกองแผนงานได้สรุปรายชื่อผู้ดูแลระบบย่อยของหน่วยงานไว้ ในโฟลเดอร์เอกสารประกอบการประชุมแล้วนะคะ ตอนนี้กองแผนงานจะเคลียร์ผู้ดูแลระบบย่อยให้เหลือแค่2รายตามที่จังหวัดเคยแจ้งไว้ค่ะ กรณีที่ต้องการแก้ไขสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ในกรณีที่ผู้ใช้งานต้อง กรอกรหัสผ่านไม่ถูกต้องเกิน 10 ครั้งนะคะ ในกรณีที่เดิม username password เราคือรหัสประชาชน แต่มีการเปลี่ยนแปลงรหัสแล้วจำไม่ได้ค่ะ กรณีนี้ผู้ดูแลระบบย่อยนะคะ สามารถเข้าไปแก้ไขให้ได้เลยโดยการ reset password ค่ะ โดยเข้าไปที่ระบบเครื่องมือกลางค่ะ ในแถบเมนูด้านบน สไลด์ถัดไปนะคะ จากแถบเมนูด้านบนนะคะ ระบบเครื่องมือกลางเลือก รายการจัดการข้อมูลบุคลากรค่ะ ไปที่ชื่อ เจ้าหน้าที่ที่ต้องการแก้ไขรหัสผ่านให้ค่ะ โดยเข้าไปที่ไอคอนทางด้านขวาสุด แล้วระบบจะแสดงรายละเอียดข้อมูลให้ค่ะ ผู้ดูแลระบบย่อยสามารถ แก้ไขรหัสผ่านใหม่ให้ แล้วคลิกให้ที่ Reset การตั้งค่านะคะ ค่าตั้งต้นด้านล่างค่ะ แล้วกดบันทึกจะเป็นการเคลียร์รหัสให้ค่ะ ในส่วนของการใช้งานระบบนะคะ ขออนุญาตให้ทางบริษัทเป็นผู้ชี้แจงค่ะ
มีจังหวัดมีสอบถามอะไรไหมคะ ถ้ามีคำถามสามารถพิมพ์เข้ามาในแชทหรือยกมือได้เลยนะคะ
ในระหว่างรอบริษัทนะคะ ขออนุญาตแนะนำเมนูหลักๆ ในการเข้าใช้งานให้ก่อนนะคะ ค่ะในการเข้าสู่ระบบนะคะ จาก www.eproject.cpd.go.th นะคะ ในเมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ ให้กรอก username และ password ค่ะ ระบบจะนำทางไปสู่ที่หน้าหลัก ซึ่งจะแสดงงานโครงการกิจกรรมที่จังหวัดเกี่ยวข้องนะคะ เมื่อ ผู้ดูแลระบบย่อยนะคะ จะต้องทำหน้าที่ในการเพิ่มสิทธิ์การเข้าไปรายงานของบุคลากรภายในค่ะ โดยการเลือกที่ไอคอนทางด้านขวาของงานโครงการที่ต้องการเพิ่มสิทธิ์นะคะ ที่เป็นรูปคนทางด้านขวาค่ะ หลังจากเข้ามาแล้วนะคะ ให้เลือกที่หน่วยงานของตนเองค่ะ ค่ะ เมื่อเข้าไปที่หน่วยงานแล้วนะคะ ระบบจะแสดงชื่อบุคลากรภายในหน่วยงานค่ะ ผู้ดูแลระบบย่อยนะคะ สามารถเลือกชื่อของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ แล้วเลือกมอบหมายให้เขาเป็นผู้วางแผน และรายงานผลงานค่ะ กรณีนี้ค่ะ งานโครงการไหนที่รับผิดชอบในกลุ่มงานดูแลร่วมกันประมาณ 1-2 รายนะคะ สามารถเพิ่มสิทธิ์ให้ได้ค่ะ หลังจากนั้นให้กดบันทึกได้เลยค่ะ ในส่วนของการวางแผนนะคะ ให้ผู้รับผิดชอบงานโครงการหลังจากที่ล็อกอินเข้าสู่ระบบไปแล้วนะคะ คลิกไปที่เมนูบาร์ค่ะ บริหารงานโครงการ แล้วเลือกรายการย่อยวางแผนงานโครงการกิจกรรมค่ะ ระบบจะแสดงชื่องานโครงการขึ้นมาให้ แล้วก็จะแสดงไอคอน2ตัวที่จะเป็นรูปแผนผังตัวหนึ่งกับรูปเงินค่ะ หน้าถัดไปค่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ในส่วนของโครงการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันเกษตรกรค่ะ ในการวางแผนนะคะ ให้เลือกที่ไอคอน แผนผังทางด้านซ้ายค่ะ กรณีที่ต้องการ รายงานวางแผนเงินนะคะ ให้เลือกที่ไอคอนทางด้านขวาที่เป็นรูปเงินนะคะ หลังจากที่เข้าคลิกที่ไอคอนแรกนะคะ ระบบจะแสดงตัวชี้วัด กิจกรรม และช่องรายการวางแผนรายเดือนค่ะ จังหวัดสามารถวางแผนตามค่าเป้าหมายที่ได้รับนะคะ ระบบจะ ล็อกให้จังหวัดวางแผนให้ครบตามเป้าหมายที่ได้รับก่อนค่ะ ถึงจะสามารถบันทึกได้ ในส่วนของการวางแผนการเบิกจ่ายงบประมาณนะคะ หลังจากเข้าที่ไอคอนรูปเงินแล้วค่ะ ระบบจะแสดง รายละเอียดงบประมาณที่รับจัดสรรให้จังหวัดคลิกที่ปุ่มวางแผนค่ะ ระบบจะแสดงงบประมาณเป้าหมายและเดือนที่ต้องการวางแผนให้ค่ะ หลังจากกรอกรายละเอียดเสร็จแล้วให้กดบันทึกได้เลยค่ะ ในส่วนของการรายงานผลการปฏิบัติงานนะคะ ในการรายงานผลทุกครั้งจังหวัดจะต้องวางแผนก่อนถึงจะสามารถรายงานผลได้นะคะ การเข้ารายงานผลนะคะ ให้เลือกที่แถบเมนูรายงานความก้าวหน้าค่ะ รายงานเมนูย่อยนะคะ รายงานผลงานโครงการกิจกรรมค่ะ ระบบจะแสดงรายชื่องานโครงการ ที่หน่วยงานเกี่ยวข้องและได้วางแผนแล้ว และแสดงไอคอน โดยที่จะมีเพิ่มเติมคือเป็นรูปดินสอเพิ่มเติมค่ะ จังหวัดสามารถเลือกงานโครงการที่ต้องการรายงานผลนะคะ แล้วเลือกไอคอนรายงานผลงานโครงการได้เลยค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ หลังจากคลิกไอคอนรายงานผลงานโครงการนะคะ ระบบจะแสดงเดือนที่ถึงรอบการรายงานค่ะ เดือนที่เปิดการรายงานนะคะ จะมีรูปตามลูกศรสีแดงที่ชี้ไปให้นะคะ กรณีที่เดือนที่ผ่านไปแล้ว ระบบจะล็อกไม่แสดงไอคอนนี้นะคะ การเข้ารายงานให้คลิกที่ไอคอนทางด้านซ้ายค่ะ ที่เป็นรูปกราฟ ระบบจะแสดงตัวชี้วัดงานและกิจกรรมในเดือนนั้นๆนะคะ ที่จังหวัดต้องรายงานผล กรณีที่แบบรายงานไหนมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ จะมีกล่องข้อความให้จังหวัดกรอก ขอความกรุณาให้จังหวัดกรอกรายละเอียดเพิ่มเติมตามแบบรายงานที่ได้กำหนดนะคะ รวมถึงงานโครงการไหนที่มีการกำหนดแบบรายงานและให้แนบในระบบ eproject นะคะ ขอให้จังหวัดแนบแบบรายงานให้ครบถ้วนทุกแบบด้วยค่ะ ในส่วนของการรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณนะคะ หลังจากที่เราเข้าไปที่ไอคอนเงินที่เป็นการรายงานผลนะคะ ระบบจะแสดงงบประมาณที่จังหวัดได้วางแผนและแสดงปุ่มรายงานผลค่ะ เมื่อคลิกไปแล้วนะคะ ระบบจะแสดงเดือนที่จังหวัดต้องเข้าไปกรอกค่ะ จังหวัดสามารถกรอกผลการเบิกจ่ายงบประมาณในช่องผลรายเดือน กรณีที่มีเอกสารแนบสามารถแนบเพิ่มเติมให้ได้ค่ะ ในการเรียกดูรายงานผลการปฏิบัติงานที่จังหวัดรายงานมาแล้วนะคะ เมนูหลักๆที่ทางกองแผนแนะนำซึ่งเป็นเมนูหลักๆที่ใช้จะมีเมนูรายงานผลการรายงานแผนผลการปฏิบัติงานติดตามผลโครงการค่ะ ตัวนี้